สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ B Auto House นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเวลาจะซื้อ Alphard เนี่ยต้องดูออปชันอะไรบ้างนะครับ ให้มันครบๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ครับก็คือ Alphard SC นะครับ วิวดีนะครับ ดูล้อดูลายล้อก่อน เป็นลายล้อแบบนี้นะครับ ไปดูข้างหน้าดีกว่านะครับ Alphard SC เนี่ยก็จะเป็นเบนซินล้วนนะครับ นี่หน้าเป็นแบบนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านใน Alphard SC นะครับ ก็จะได้เบาะ ก็จะได้ที่นั่งแบบมิกกี้เมาส์นะครับ ปึ๊บ นั่งสบายมากนะครับ เวลาปรับเบาะนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ เอนหลังนอน leg support นะครับดันขึ้นนะครับ ก็จะพักขาได้ ถือว่าสบายมากเลยครับ แล้วก็จะมีซันรูฟนะครับ นี่ใหญ่มาก ออปชันที่ต้องดูนะครับ ก็คือดูซันรูฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ซันรูฟด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ก็ อย่าเพิ่งไปซื้อเลยนะครับ ซื้ออันที่มีครบๆดีกว่านะครับ จุดที่2นะครับ รถจะต้องมี blind spot นะครับ นี่ นี่ครับ จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เรียกว่า blind spot นะครับ แล้วรถของเราทุกคันนะครับ ก็จะ ติดจอตรงนี้ให้นะครับ นี่ครับ จอ 15 นิ้วก็เล่น YouTube นะครับ อาจจะโหลดแอป Netflix ได้ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยคือดู YouTube ได้แน่นอนนะครับ ต่อกับ Wi-Fi Hotspot จากมือถือ หรือว่าจะซื้อ Pocket Wi-Fi ก็ได้นะครับ ก็นั่งได้สบายมากอ่ะ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ก็ ถ้าใครนะครับกำลังสนใจAlphardนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ออปชั่นจะต้องดูให้ครบนะครับ เนี่ยเบาะคู่หน้าครับจะเป็นไฟฟ้า ถือว่านั่งสบายมากนะครับ เบนซินล้วนชิวๆนะครับ ขับ2ล้อหน้านะครับ เครื่อง 2,500 นี่พวงมาลัยสวยงามนะครับ นี่เปิดประตูปิดประตูนะครับ ปิดประตู close ปุ๊บ นะครับ ประตูก็จะปิดให้เลย ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ก็ ตอนนี้ราคาของAlphardก็จะกำลังขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า demand กำลังสูงมากนะครับ แล้วก็supply เรามีน้อยนะครับ ตอนนี้แต่ว่าที่โชว์รูม B Auto House ครับก็มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับมีสีขาวนะครับ สีดำ จะมาประมาณเดือนธันวาคลิปนี้ลงก็ ลองดูแล้วกันครับว่ามีใครต้องการสีไหนนะครับ แล้วก็ที่ B Auto House เนี่ยมีรถที่เป็น Roven ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีดีกว่าไป อันนี้คือรถตัวธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้าเป็นรถตัว Roven เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นี่อันนี้คือล้อ ขอบ 20 นิ้วเลยนะ fitment มันก็จะเต็มหน่อย เห็นไหมครับ มันก็จะเต็มเต็มซุ้ม เท่มากนะครับลายนี้ แล้วก็นี่ ดู bumper หลังนะครับ เป็น diffuser แล้วก็เป็นท่อ Roven นะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูด้านหน้า ดูด้านหลังแล้วดูด้านหน้าต่อนะ ด้านหน้าเนี่ย ชุดนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ เรียกว่า RR นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เปรียบเทียบกับคันนู้น นี่ไงกับคันนี้ เซตนี้ ถือว่าดุมากนะครับ สวยมาก ก็เราก็จะเห็นความแตกต่างในสองคัน รถเราก็จะแตกต่างจากคันอื่นนะครับ เซตนี้เปลี่ยนทั้งกระจังกันชนหน้าเลยนะ สวยงามมาก แล้วก็ที่เห็นว่าคันนี้เป็นสีขาวใช่ไหมครับ ในด้านบนเนี่ย นี่ จะมีสีดำ อันนี้คือการ skin นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นการพ่นสีกันรอยทั้งคันนะครับ ก็คือพ่นนะครับเป็นสเปรย์ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นชั้นฟิล์ม สามารถลอกออกได้แล้วก็สามารถเลือกสีในการทำ contrast ได้ ซึ่งสวยมากๆ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ มาเลยนะครับนี่ ที่ B Auto House นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ราคาก็ เต็มที่นะครับ ของแถมเต็มก็หวังว่าจะมาเจอกันนะครับ มาคุยรายละเอียดกันชิวๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมเอารถให้ เจอกัน